อ๋อโอเคก็สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับ ก็วันนี้เราจะมาแจกรหัส ROV นะครับผม ก่อนอื่นทำตามกฎกติกานะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม คลิป แล้วก็กดเข้าไปกดติดตาม TikTok ผมด้วยนะครับ เข้าไปใน TikTok แล้วกดหัวใจ แล้วก็พิมพ์ว่า FC ครับ ใครที่อยากได้นะครับ ก็ มามิ้น ชื่อเฟซ ใต้ล่างคลิปใน YouTube นะครับ ใต้คอมเมนต์ YouTube แล้วก็อยากได้เพราะสาเหตุอะไร ไปดูตัวละครนะครับ นี่นะครับ skin ดู ตัวละครโคตรเยอะเลยครับ ขาดไม่กี่ตัวเอง ขาด1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ขาด10ตัว skin เยอะจัดบอกเลย แล้วก็ไปดู rank อยู่ Diamond นะครับ ประวัติ ฮีโร่หลัก ฮีโร่หลักแอป แล้วก็ ดูอะไรอีกอะไม่มีอะไรให้ดูแล้วมั้ง ดูคลังอะฟอริน ไอเตะ
For the tribe.
โอ้ยเตะอยู่ไหนวะ
You have no idea. Who will rise to my challenge? Time and space are mine to command. Ready and willing to count.
I'm just too hot to handle.
นาคอสเวลจะตันละ ไอเตะ โอ้ยเตะ
This looks like a job for Superman. I'm just a. How can I help?
Try this. On for size.
Better stay my sights. I
Crashing waves.
We shall fight together on the. Come on, I'll race you for it.
I'll let my fists do the talking.
I'm the bloodbender.
Justice.
You miss every shot you don't take.
What a cute bear, isn't it?
แค่นี้ก่อนแล้วกันคนดู เดี๋ยวคลิปมันจะยาวก็เข้าทำตามกฎกติกานะครับ ดูคลิปจบแล้วก็เข้าไปกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดเข้าไปติดตามใน TikTok แล้วก็กดหัวใจใน TikTok แล้วก็พิมพ์ว่า FC นะครับผม